แรงเครื่องยนต์เจ็ตกระแทก เหยื่อปลิวดับ หญิงชาวนิวซีแลนด์ที่กำลังพักผ่อนหย่อนใจที่ชายหาดเสียชีวิตเมื่อเครื่องยนต์ของเครื่องบินพาณิชย์พ่นกระแทกเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หญิงวัย ห้าสิบเจ็ด ปีได้พักผ่อนอยู่ที่ชายหาดมาโฮ เพื่อรอให้เครื่องบินบินขึ้นจากพื้นที่ปิดล้อมโดยรอบสนามบินนานาชาติจูเลียนา ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้มาชุมนุมรอรับแรงกระแทกของเครื่องบินเจ็ตกันเป็นประจำ แม้ว่าจะมีป้ายเตือนตามแนวรั้วให้ละเว้นการกระทำดังกล่าวเมื่อเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา เครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด ได้บินขึ้นเหนือศีรษะของเธอสมใจนึก ทว่าแม้ว่าเธอจะยึดเหนี่ยวติดกับรั้วเพื่อยื้อชีวิตอันเป็นที่รัก แต่แรงปะทะอย่างรุนแรงของเครื่องยนต์เจ็ตทำให้เธอร่วงกระแทกกับทางเท้าจนหมดสติ พยานผู้เห็นเหตุการณ์ได้พยายามเข้าให้ความช่วยเหลือ แต่อาการบาดเจ็บของเธอนั้นรุนแรงมากเกินไป หญิงรายนี้ได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในบริเวณใกล้เคียงผู้อำนวยการฝ่ายการท่องเที่ยวของเกาะได้ชี้แจงกับครอบครัวของเหยื่อรายนี้ ซึ่งได้ยอมรับว่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นหากทุกคนเชื่อฟังป้ายคำเตือน